สำหรับใครที่ชอบกระถางสวยๆครับแบบนี้หาซื้อได้ยากมากจะต้องชอบคลิปนี้แน่นอน ผมเองเนี่ยตื่นเต้นมากเลยที่จะได้รู้จักกับเจ้าของร้านนี้ บอกเลยไม่ได้หาแบบนี้ได้ง่าย ๆ ในเมืองไทย
แอบชื่นชมพี่ดุ๊กมาตลอดแล้วก็ดูทุกคลิปเลย่ค่ะ
ใช
พี่ดุ๊กตกแต่งบ้านสวยมากใช่ค่ะ
จริงเหรอ ขอบคุณมากเลย
รสนิยมเหมือนกันชอบเหมือนกันค่ะ
ผมถูกใจร้านนี้มาก ๆ ผมบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยสำหรับใครที่ชอบกระถางสวยๆ แล้วก็หาซื้อได้ยากมากเนี่ยนะครับแบบนี้รวมทั้งสายไม้อวบน้ำแคคตัสเนี่ยจะต้องชอบคลิปนี้แน่นอน ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับเป็นกระถางที่มีความหลากหลาย และก็มี character สวยงาม ซึ่งผมบอกเลยนะ ในฐานะที่ผมเองเนี่ยก็ชอบที่จะสะสมกระถางสวยๆ ต้นไม้สวยๆ ผมถูกใจร้านนี้มากๆ เป็นร้านที่อยากจะแนะนำครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยหาซื้อที่ไหนไม่ได้ ผมเองเนี่ยตื่นเต้นมากเลยที่จะได้รู้จักกับเจ้าของร้านนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
ฝาแฝดหรือเปล่า
ฝาแฝดค่ะ
แล้วสองคนเนี้ยทำไมอยู่ดีๆมาทำร้านขายต้นไม้ขายกระถางแบบนี้ มันต้องมีที่มาที่ไปที่เป็น passion ของเราแน่นอน
ร้านเนี้ยตอบโจทย์ passion ก็คือกระถางในเมืองไทยที่เราตอบโจทย์เราอ่ะมันหายากมาก ก็จะเริ่มเก็บของเก่าใช่ไหมคะ เห็นฟอร์มที่คนโบราณเขาทำแล้วเออมันสวยนะ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแบบนั้นแล้วค่ะ คุยกับน้องเปิดเองเลยดีกว่าทำเองเลยดีกว่า เพราะว่าเราก็อยากจะให้ความสุขเนี้ยไปถึงคนอื่นๆด้วย ที่เขาพยายามจะหากระถางอะไรมาตกแต่งบ้านแต่เขาหาไม่ได้ค่ะมันหาได้ยากมากจริงๆร้านนาเนี่ยจะตอบโจทย์ให้ลูกค้าค่ะ
คือตอนแรกค่ะเนาะเริ่มจากสนใจเรื่องกระบองเพชรค่ะ
ไม้ทะเลทราย ไม้อวบน้ำกระบองเพชรที่เห็นอยู่ตรงนี้
ใช่กระบองเพชร ใช่ค่ะ
นั่นคือความสนใจของน้อง
จริงๆนาเองอ่ะเป็นคนชอบกระถางตั้งแต่เด็กแล้วค่ะบ้านเพื่อนที่เขาแบบว่าเวลาฝนตกมันก็จะมีดินที่มันเปียกเป็นดินเหนียวนาก็ชอบลงไปแล้วไปปั้นแล้วก็มาให้แม่ดูอันนั้นน่ะแล้ว
ครับ คือจุดเริ่มต้นเลย
ใช่ค่ะแล้วคุณแม่ก็บอกว่าเออสวยมากเลยทั้งๆที่นาก็ไม่เคยเรียนแต่คือนาก็ปั้นมา
เราชอบพาเราไปปั้นพวกตุ๊กตาไประบายสีตั้งแต่เล็ก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นาเป็น Interior Designer เท่าที่พี่รู้มา
ใช่ค่ะมีประสบการณ์ประมาณ12ปีแล้วค่ะ
คือถ้าในด้านของงาน Interior รสนิยมต่างๆ ในเรื่องของการแต่งบ้านเนี่ยต้องยอมรับเขาเลย และถ้าเกิดว่าเป็นสายแคคตัสหรือว่าไม้อวบน้ำก็คงต้องปรึกษาคนนี้แหละ
ขอบคุณ
ๆ ยอมรับเลยว่ามีความเชี่ยวชาญด้านกระบองเพชรค่ะพี่ดุ๊ก
โอ้ยเราชอบคนที่ยอมรับความจริงแบบนี้เชี่ยวชาญแบบไหน
ยอมรับเหมือนกันค่ะว่าเชี่ยวชาญเรื่องการตกแต่งบ้านค่ะ
โอ้โหโอ้ยแฝดคู่นี้นี่ไม่เลว เราชอบมาก เพราะเราต้องมีความมั่นใจในสิ่งที่เราทำ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญวันนี้อะพี่ไม่ได้มาชวนคุยเพื่อที่จะบอกว่าให้ทุกคนมาอุดหนุนอย่างเดียวนะ พี่อยากจะแอบขโมยความรู้ให้หลาย ๆ คนที่ติดตามคลิปของพี่เนี่ยเขาจะได้เอาไปปรับใช้ได้
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
เยี่ยมเลย คือพี่เนี่ยไม่ใช่สายแคคตัสโดยตรง
อ๋อ
แต่ถ้าพี่จะใช้เนี่ยพี่จะชอบฟอร์มแบบนี้ สเกลที่มันใหญ่ไอ้ตัวนี้เนี่ยขออนุญาตยก
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
จากไม่วาง อันเนี้ยน่ารักมาก คือคนไทยอาจจะเรียกว่ามิกกี้เมาส์เข้าใจง่ายอ่าอย่างเงี้ยปลูกในบ้านได้ไหม
ใช่ค่ะ อ่าอันนี้ปลูกในบ้านแต่ต้องมีแสงผ่านเข้ามา
ริมหน้าต่าง
ได้ค่ะ
อ่า
ได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้น interior เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้เรื่องของการเอา indoor plant เข้ามาสำคัญแค่ไหน
มันทำให้บ้านเนี่ยค่ะดูมีความสดชื่นขึ้น สร้างบรรยากาศให้เรารู้สึกผ่อนคลาย
ซึ่งมันจะทำให้บ้านอบอุ่น cozy ธรรมชาตินั่นแหละ คือสิ่งที่ทุกคนนะถวิลหา
ใช่ถูกต้องค่ะ
เราแค่ดึงธรรมชาติเข้ามาใกล้ตัวให้มากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในการออกแบบบ้านก็คือแสงแดด พอเรามีแสงแดดเราก็สามารถปลูกต้นไม้ได้ด้วยค่ะ เหมือนกับการดึงเอาธรรมชาติจากภายนอกเข้ามาสู่ภายใน แต่คราวเนี้ยเข้าใจว่าพื้นที่บางคนเนี่ยจำกัด การนำเอาต้นไม้กับกระถางเข้ามาอยู่ในบ้าน อันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทำเพื่อให้ตอบโจทย์ในตรงการที่ไม่มีพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้ใหญ่ข้างนอกบ้านเนี้ยค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นตรงที่สำคัญมากแล้วก็พยายามจะเชิญชวนให้ทุกคนทำเพราะบางคนบอกอยู่คอนโด บางคนบอกว่าอาจจะเป็นทาวน์เฮาส์แล้วไม่ได้มีที่มากนัก
ใช่ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะเพิ่มสีเขียวหรือสีสันของธรรมชาติเข้ามาในบ้าน
ใช่
และที่สำคัญก็คือการเลือกกระถางที่มีรสนิยมแบบนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้บ้านเนี่ยสวยไม่ใช่สดชื่นด้วยต้นไม้อย่างเดียวนะ
ใช่ค่ะ
บ้านดูมี taste มีรสนิยมดูสวยดูอบอุ่น อันนี้คือสั่งปั้นเองเหรอ
ใช่ค่ะ คือคุมช่างเองทุกอย่างเลยอะค่ะ เพราะเอาจริงๆแล้วอะฝีมือของช่างไทยเราอะฝีมือดีมากนะคะ นาเป็นแค่คนหนึ่งที่ไปดึงความสามารถเขาให้มันโชว์ขึ้นมา
อืม
ซึ่งนาก็อยากจะเป็นจุดเชื่อมตรงนั้นนะคะให้ช่างของคนไทยเราอะพัฒนาไปสู่ international
เยี่ยมมากเลย
ค่ะ
เนี่ยนานๆพี่จะได้เห็น
ใช่ ใช
ถูก่ ใจใช่ไหม
ใช่เราคุยกันรู้เรื่องเราเข้าใจถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ถูกถูกหลายหลายคนอาจจะงงนะที่ดูอยู่งงเอ๊ะมันอะไร บอกเลยไม่ได้หาแบบนี้ได้ง่าย ๆ ในเมืองไทย แล้วบางทีเวลาพี่เดินทางไปพี่ก็อยากหิ้วกลับมาแต่มันไม่ไหว แล้วพอพี่เห็นร้านน้องปุ๊บนี่พี่บอกว่าสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งจะต้องมาเป็นลูกค้า แล้ววันนี้ก็ได้มา และผมเชื่อว่าหลายคนเลยเนี่ยนะครับ ถ้าเห็นแบบนี้แล้วว้าวเนี่ยต้องอยากแวะมา เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าที่นี่คือชื่อร้าน Barn and Farm
Barn and FARM ค่ะ เพราะว่าน้องสาวอะค่ะทำเกี่ยวกับฟาร์มแคคตัส Sweet House อะค่ะ แล้วคราวเนี้ยก็เลยเราก็ได้ว่าเออเราอยากได้ชื่อเหมือนกับโรงนา เป็นฟาร์มด้วย แล้วก็ barn เนี่ยเวลาออนออกเสียงมันจะเหมือนบ้าน มันก็เลยเอามา merge กันนะคะให้รู้สึกว่ามันเป็นบ้านแล้วก็เหมือนกับเป็นฟาร์มไปด้วยค่ะ
Barn and Farm นะครับไม่ใช่ร้านใหญ่นะครับ แต่ว่าเต็มไปด้วยของที่ผมเชื่อว่าจะทำให้คุณตื่นตาตื่นใจทำให้สเกลร้านที่เขาบอกว่าเขาเล็กเนี่ยดูใหญ่ขึ้นไปเลย เพราะมันมีรายละเอียดให้เราแบบว่าคุ้ยหาเยอะแยะมาก จริง ๆ เวลาเดินดูร้านเนี่ยถึงแม้ว่าจะพื้นที่ไม่เยอะนะ แต่ได้ inspire เยอะเลยในการที่ไปจัดวางจัดแต่ง ตู้ที่วางของต่างๆ ที่เราวางเอาไว้เนี่ยบางคนก็อยากรู้สึกอยากมี feel นี้ที่บ้าน ก็จัดแบบนี้ได้
ใช่
ค่ะ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
รวมทั้งข้างหน้านี้ อันนี้ก็เป็น display ของวัสดุปลูก
ไม้ต่างประเทศอะค่ะจำเป็นต้องปรุงวัสดุปลูกให้หน่อยให้มีความร่วนมีความโปร่งใช่ค่ะเพราะบ้านเราร้อนชื้นค่ะพี่ดูอยากให้ไม้สุขภาพดีอะค่ะก็ควรจะมีบางอย่างที่ทำให้ดินโปร่ง
ครับ ความโปร่งไม่ให้น้ำมันขัง อืม บางคนก็ก็ adapt แบบสไตล์พี่นะ
ค่ะ
คืออาจจะมีหินภูเขาไฟ บางทีก็ใช้กรวดบางทีก็ใช้ทรายมาช่วยต้นไม้แพงๆ
เนี่ยค่ะ
ก็ต้องลงทุนนิดหนึ่ง
ตรงส่วนเนี้ยมันเกิดขึ้นจากการที่ลูกค้าเวลามาเขาจะยกกระถางมาเลยอะค่ะเหมือนกับว่ามีต้นไม้ในบ้านแต่ว่าอาการเนี่ยมันแบบว่าต้องการจะเปลี่ยนให้เป็นอีกไซส์หนึ่ง
อืม
แล้วเขาก็อยากให้เราอะช่วยเลือกกระถางให้มันเหมาะกับต้นด้วยแล้วเขาก็อยากจะปลูกเลย
อืม อันนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับคลินิกต้นไม้เบาๆ
อ่าใช่ค่ะ
อ่า เวลาอยากจะขยายก็มาปรึกษายกเข้ามาได้
เรื่องงานฝีมือของช่างเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าทำมาสิบใบก็จะแตกต่างกันสิบใบค่ะ
อ่ะให้มันเป็นงานคราฟต์
เพราะมันเป็นงาน craft ถูกต้องค่ะเสน่ห์ของมันอยู่ตรงนั้นค่ะใครมาถึงก่อนก็จะได้หยิบใบที่สวยที่สุดไปนะคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นรีบๆมานะ เออ แต่จริง ๆ มันสวยทุกใบแหละเพียงแต่ว่ามันมีความต่าง
จริงๆค่ะ
ถ้าเรา appreciate งานอาร์ต
ใช
เราจะเข้าใจเลย
่
แล้วเราก็จะได้ใบที่มัน unique เป็นของเรา
ใช่ถูกต้อง
อันนี้หนูเพราะว่าตอนแรกอะเราก็แอบมีนิดๆอยู่เหมือนกันว่าแบบทำไมช่างทำไม่ตรงแต่บางทีช่างทำให้เกิด inspiration อันใหม่มา
ใช่ค่ะ
แล้วมันสวยขึ้นกว่าเดิมค่ะพี่ดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีไอเดียหลายคนมามาทำให้มันเป็น
ใช่ค่ะ
art ขึ้นมาค่ะ
อืม ความชอบหลากหลายเราไปตัดสินแทนเขาทั้งหมดก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นดีไซเนอร์เองเนี่ยบางทีเราก็ต้องเปิดใจมองมุมกว้างๆว่าคนอื่นเขาเห็นแล้วรู้สึกยังไง แต่ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ผมบอกเลยว่า น้องทั้งสองทำร้านนี้ด้วย passion เพราะผมเชื่อว่าวิถีที่เราเป็นกันอยู่ตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งบ้าน เรื่องของการทำสวน มันเริ่มต้นจาก passion
ถูกต้องค่ะ
passion ในวัยเด็กของเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
passion ในวัยเด็กของพี่
ใช่
ใช่ค่ะ
และก็ของเราด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าหลายๆ คนที่มี passion แบบนี้ เห็นแบบนี้คงจะมีกำลังใจ อาจจะลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ ๆ ให้กับตัวเองจาก passion ที่เรามี
จริงๆอ่ะทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนมี passion กับสิ่งที่ทำอะค่ะทุกคนจะไม่เหนื่อยกับมันเลยอะค่ะทุกคนจะมีความสุขกับทุกอย่างที่ทำอะค่ะขอแค่เรามี passion แล้วเราจะไม่รู้สึกว่าเราอายุมากหรือแก่เพราะ passion น่ะจะอยู่กับเราไปจนวันตายอะค่ะ
passion มันสำคัญมากๆค่ะเหมือนบางทีถ้าเราทำงานที่เราไม่ได้รักเราตื่นมาเราก็จะบ่นกับตัวเองว่าเหนื่อยจังเลยไม่อยากไปทำงานแต่พอมันมี passion ปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเรา enjoy กับมันทุกๆวันค่ะ
ขอบคุณ
อยู่ตรงไหนตั้งอยู่ตรงไหน
อ่าอยู่ตรงถนนศรีนครินทร์ก่อนถึงซีคอนสแควร์ค่ะพี่ดู
ต้องแบบว่าบางคนอาจจะต้องยูเทิร์นใต้สะพาน
กับใช่ค่ะ
แต่ถ้าบางคนข้ามสะพานมาเลย
ยังไงก็ต้องยูเทิร์นอยู่ดีใช่ค่ะ
ก็ต้องยูเทิร์นอยู่ดี มันเป็นย่านที่เขาขายต้นไม้อะถือว่าเป็นตลาดต้นไม้ย่อมๆอ่ะสำหรับคนที่อยู่แถวศรีนครินทร์นะครับ มีให้เลือกหลากหลาย ผมว่านะ ชมมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย สายต้นไม้ในบ้าน ต้องพูดว่าสายแคคตัสเอง หรือว่าอาจจะเป็นไม้อื่นๆก็ตามแล้วกำลังมองหากระถางสวยๆ ที่จะมาตั้งวางแล้วทำให้ไม่เขินนะเอาต้นไม้ไปวางแล้วเสริมกันเป็น sculpture อย่างที่บอก
ใช่ ค่ะ
เป็นความสดชื่นอย่างที่บอกแวะเวียนมาเดี๋ยวผมขึ้น contact ให้เลย แล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากจะฝากน้องๆเอาไว้ด้วย ลองเข้าไปดูนะครับเพจใน IG อะไรของน้อง แล้วถ้าใครสนใจนะ รับจัดสวนไหม
พี่สาวค่ะ
รับจัดสวนด้วยไม่ใช่ interior อย่างเดียวใช่ไหม
จัดสวนเป็นแบบ decorate by กระถางอะค่ะ จะไม่ใช่ลงดินใช่ค่ะ
อ่า เป็นสวนกระถาง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็น outdoor หรือ indoor ก็ได้ ก็แวะเวียนมาผมอ่ะอยากจะเป็นกำลังใจให้น้องๆ อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักและที่สำคัญคือ อยากให้คนรักบ้านแล้วก็ต้นไม้ที่ติดตามเราเนี่ยได้เห็นแหล่งในการที่เขาจะซื้อหาของดีๆเนี่ยเข้าไปไว้ แล้วก็ได้ความรู้ที่แอบขโมยจากน้องๆด้วย วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยดีใจที่ได้เจอ และก็ได้แนะนำให้ทุกคนรู้จัก
ค่ะ ดีใจเหมือนกันค่ะ